ในทุกๆ15วันจะทำการฉีดพ่น ฮอร์โมนพืชสองตัวนี้ผสมรวมกันลงในขวดนี้ ชุดนี้ใช้ได้ถึง15ไร่ครับ ฝานี้50ซีซีนะครับ50ซีซีเทลง1ฝานะครับลงในถังเลย เติมน้ำให้เต็ม20ลิตรนะครับถ้าน้ำเต็มแล้วนะครับก็หลักการเดิมนะครับในการผสมปุ๋ยน้ำให้เข้ากับเป็นอนุภาคเดียวกันกับน้ำนะครับฉีดอัดพ่นลงไปนะครับให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกับน้ำนะครับวิธีนี้ประหยัดเวลาและง่ายครับนี่คือต้นมะเขือเทศนะครับที่ปลูกแบบกึ่งดินกึ่งน้ำไว้นะครับทุก15วันฮอร์โมนสารสกัดจากรากปลาทะเลนะครับและสาหร่ายทะเลนะครับ สำหรับต้นนี้คือต้นที่ปลูกในถังสี20ลิตรนะครับก็เช่นกันทุกๆ15วันการดูแลมะเขือเทศและพืชผักเวลาฉีดพยายามฉีดให้หัวพ่นอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อให้ละอองเขาพ่นเข้าสู่ใต้ใบเพราะปากใบพืชจะอยู่ด้านล่างของใต้ใบนะครับ ครับผมนั่นก็คือวิธีการนะครับในการที่จะดูแลรักษาดูแลมะเขือเทศนะครับ หลักการของผมก็ไม่มีอะไรมากครับรองพื้นให้แน่นๆครับด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสดปุ๋ยหมักของผมรองหญ้าคุมโคนิกรักษาความชื้นมะเขือเทศเขาจะชอบความชื้นใต้ดิน แต่ใบเขาชอบแดดนะครับมันจะกลับกันไม่ใช่แล้งนะครับ ข้างล่างก็มีความชื้นตลอดแต่ว่า ไม่แห้งข้างล่างแต่ข้างบนชอบแดด เขาถึงจะออกลูกดีออกลูกดกแต่ของผมก็เช้าๆก็เป็นมีลมอยู่เงี้ยครับ น่าจะ4 โมงเช้าถึงได้แดดก็ไม่เป็นไรครับแล้วแต่พื้นที่ อันนี้คือต้นสาธิตแบบกึ่งดินกึ่งน้ำนะครับแล้วก็การเลี้ยงต้นของเขาให้มีหลักปักนะครับยึดขึ้นมานะครับแล้วก็ทุกๆ15วันพ่นในส่วนของผมเนี่ยเลือกใช้สารเสริมประสิทธิภาพพืช ออร์แกนิกนะครับไคโตซานเข้มข้น 100% ฮิวมิก 100% นะครับผมฮิวมิกเข้มข้นครับผม มาดูแลรักษาฉีดพ่นทุกๆ15วันนะครับ เนี่ยเขาถึงได้ออกดอกออกผลโอเคครับสำหรับมะเขือเทศ ท่านใดมีข้ออะไรสงสัยก็ค่อยๆถามไถ่มานะครับเดี๋ยวจะทำคลิปตอบให้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ